สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dnplay Day-off นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำการ ต่อประกอบนี่ครับผม 30 minute mission นะครับ หรือ 30mm นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Spinatio นะครับ เป็น Army Type นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็มีตัวหนึ่งแล้วก็คือที่เป็นAssassin Type ปะNinja Type สิ Assassin จะเป็น Spinatia นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Army Type นะครับ ผมก็จะเป็น หน่วยทหารของ Spinatio นะครับผม นอกจากนี้ผมก็เลยนี่ซื้ออันนี้มาด้วย ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นหน่วยรบอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Rivernova นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวก็จะเป็นธีมทหารเหมือนกัน เผื่อเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวของ Spinatio Army Type ก่อนนะครับผม เริ่มแรกนะครับ ก็มาดูกันที่ นี่เลยครับ action ต่างๆที่เขามีมาให้ดูนะครับ ก็จะมีจริงๆตัว Spinatio เนี่ย ก็จะมีตัว เกาะอาวุธมาให้บางส่วนนะครับผม แต่บาง part เนี่ยเราจะต้องไปหาเพิ่มมาเองนะ อันนี้มี action ที่ขี่กับมอไซค์ด้วย ด้านอื่นก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ประมาณนี้ part ก็ ไม่เยอะมากครับ มี1ซอง 2ซองนะครับ แล้วก็3ซองนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับผม ส่วนนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเป็น how to ในการต่อนะครับผม หลังๆมาเนี่ย ผมก็ จะใช้วิธีการเล่นแบบเหมือนดูเฉพาะไอ้ตรงเนี้ย เพื่อแบบว่าทดสอบตัวเองว่าตัวเองแบบว่า พอเก่งพอหรือยังที่จะแบบว่าไม่ต้องไปดูแบบว่าทุกขั้นตอนอะไรขนาดนั้นนะ ก็เดี๋ยวยังไง ผมจะใช้แค่หน้านี้ในการทำงานนะครับผม ก็ไปดูเลยแล้วกันครับว่าต่อเสร็จมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการเตรียมส่วนประกอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาทำการ build up กันเลยนะครับผม นี่ครับ เริ่มที่ส่วนหัวนะครับ
นี่แล้วก็ ต่อเข้ากับแขน เหมือนเดิมครับไอ้ตรงข้อต่อแขนเนี่ยผมเลือกไอ้เวอร์ชันที่มันเป็นก้านยาวนะ เพราะว่าจะได้ทำให้ เกาะไหล่มันเอามาใส่ได้เลย จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฮะ นี่ครับได้แล้ว ชุดแรกต่อมาทำการต่อขา โอเคยืนได้แล้วก็ทำการเอา ลำตัวช่วงบนลงไปนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนชิ้นส่วนเกาะต่างๆนะครับเอาจริงผมตัดออกมาผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนบ้างแต่เดี๋ยวเราดูตามรูปนี้เลยละกันนะครับ เริ่มที่หน้ากาก นี่ครับหน้ากากใส่มาแล้วแล้วก็เกาะไหล่นะครับนี่ครับอย่างที่บอกว่าเกาะไหล่มันก็จะต้องใส่แบบนี้ครับ ต่อมาเกาะไหล่แล้วมีกระโปรง กระโปรงมันคือไหนอะอันนี้เหรอ อ๋อโอเคกระโปรงน่าจะเป็นอันนี้นะครับ นี่คือกระโปรงด้านหน้านะครับแล้วเราใส่ด้านหลังด้านหลังก็น่าจะเป็นอันนี้ หรือว่าจริงๆมันควรจะ แล้วนี่นะขอเอาลำตัวก่อน โอเคใส่กระโปรงได้แล้วแล้วก็เอาลำตัวกลับมาใส่ใหม่ นี่ครับ พร้อมแล้วแล้วก็ต่อมาก็จะทำการใส่เกาะหน้าอกนะครับผม เกาะหน้าอกแล้วก็เกาะหลังครับ เอาจริงเกาะหลังแล้วแต่นะว่าอยากให้มัน ติดแบบไหน เอาติดแบบนี้แล้วกัน เกาะหลังแล้วก็ ตรงนี้เหมือนจะเป็น ที่ เข่านะครับผมแต่ตรงนี้คือตรงไหนอะ มันต้องมีอีกอันนึงหรือเปล่า เหมือนผมตัดออกมาไม่ครบนะ อันนี้น่าจะเป็นสนับเข่า เหมือนแบบต้นแบบเลยใส่อาวุธด้านนี้ แล้วก็ใส่เกาะ ไหล่ด้านนี้ ผมเห็นรูปโปรโมทอันนึงอะที่เอาไปเล่นกับไอตัว Spinatia Commando Type อะเท่มากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะลอง ส่วนอันนี้เอาไปเหน็บไว้ไหนดีอะ เหน็บไว้ตรงนี้เท่ปะ เหน็บไว้ตรงนี้ดิ เอาตรงนี้ละ เหน็บไว้ก่อน หรือว่านี่ จริงๆแล้วแต่เรานะว่าอยากให้มันแบบว่าอยู่ในแอคไหนนี่ผมเอาไว้นี่แล้วกัน เป็นเหมือนแบบเหน็บไว้ที่หลัง นี่
โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับ Spinatio ARMY Type นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปตัดเส้นดูนะว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง ก็เดี๋ยว ไปดูกันเลยแล้วกันครับ โอเค แอบประมาณนี้ก่อน โอเค ขอบคุณครับ
汚れた悲しい笑顔失ってきのぬくもり、ノイズの渦に巻き込んで崩れて世界の中、星の光消えてゆくの終わりの日、優しく身を捧げて赤い月が血まみれ街を悲鳴の歌姫の歌、甘い夢が思い出の中終わり。